วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ก็มี 3 คู่ที่ชื่นชอบมาฝากแฟนๆหน้า YouTube กันอีกเช่นเคย ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นทางด้านของสตุตการ์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลิน Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นสตุตการ์ดชนะไปได้ 2 ยูเนียนเบอร์ลินชนะ 2 แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งสตุตการ์ดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งยูเนียนเบอร์ลินชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้สตุตการ์ดเนี่ยเป็นต่อทีมเยือนอย่างยูเนียนเบอร์ลินอยู่ที่ 1 ช่วงตัว ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้สตุตการ์ดเนี่ยเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่ร้อนแรงมากๆในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันถึงจะไม่ได้ลุ้นแชมป์แต่อย่างน้อยก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปส่วนยูเนียนเบอร์ลินกลับกันเลยฤดูกาลนี้ย่ำแย่มากผลงานไม่ดีเลยแนวรับเนี่ยรั่วไหลตลอดฉะนั้นคู่นี้ไม่ยากเลยครับมองไปที่สตุตการ์ดได้เลยครับ ส่วนคู่ต่อมาศึกกันโชซีเรียอิตาลีเป็นทางด้านของนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตริโน Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งนาโปลีชนะไปได้ 4 แล้วก็เป็นทางฝั่งโตริโนเนี่ยชนะไปได้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างนาโปลีเนี่ยชนะ 2 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโตริโนชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้เจ้าบ้านอย่างนาโปลีเนี่ยเป็นต่อทีมเยือนอย่างโตริโนอยู่ที่ครึ่งช่วงตัว ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมเนี่ย head to head ในการเจอกันมักจะเป็นนาโปลีที่กินขาดแต่ว่าโตริโนเนี่ยชนะนาโปลีได้ในนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมา คู่นี้ถ้าจำใจต้องเลือกจริงๆยังไงก็วัดใจหน้าบ้านที่นาโปลีได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับศึกลาลิก้าสเปนเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายอร์กา Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาชนะไปถึง 4 แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งบาร์เซโลนาชนะไป 2 เสมอไป 3 ถือว่ายังไม่แพ้ใครส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของทางฝั่งทีมเยือนอย่างมายอร์กาชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีมากๆแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยยังชนะคิโรนารองจ่าฝูงได้อีกด้วย สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดกำแพงมาให้บาร์เซโลนาเนี่ยเป็นต่อทีมเยือนอย่างมายอร์กาอยู่ที่ 5 คู่นี้ต้องบอกว่า Head to Head เนี่ยเป็นบาร์เซโลนาที่กินขาดตลอด แล้วก็บาร์เซโลนาวันนี้ต้องการแต้มเป็นอย่างมากเพื่อที่จะไล่ล่าพื้นที่ยุโรปเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วแหละ ฉะนั้นคู่นี้วัดใจไปหน้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับ สรุป 3 คู่ชูชื่นวันนี้ให้มองไปที่หน้าบ้านหมดเลยสตุตการ์ด นาโปลี และก็บาร์เซโลนา ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ คืนวันศุกร์ขอให้จุกๆกันทุกคน แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ